มีพลังหนึ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แต่เราสัมผัสมันได้ด้วยหัวใจ พลังนั้นคือความรัก ความรักไม่ได้ถูกจำกัดแค่คำพูด แต่มันแฝงอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา ในสายลมที่พัดผ่าน ในเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก ในแสงแดดอุ่นๆ ที่โอบกอดเราในยามเช้า บางครั้ง ความรัก คือการรอคอยอย่างอดทน บางครั้ง ความรัก คือการให้อภัย และบางครั้ง ความรักคือการปล่อยมือ เพื่อให้คนที่เรารัก ได้ไปพบเส้นทางของตัวเอง โลกใบนี้ยังหมุนไป เพราะยังมีรัก แม้บางวันจะมีพายุ แต่สุดท้าย ท้องฟ้าก็กลับมาสดใส เช่นเดียวกับหัวใจของเรา เมื่อเติมความรักให้ตัวเอง เราจะมีพลังมอบมันให้ผู้อื่น และเมื่อเราส่งต่อความรัก โลกใบนี้ก็สวยงามขึ้นมาอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะรัก อย่ากลัวที่จะให้ เพราะความรักไม่เคยสูญเปล่า มันจะย้อนคืนมาเสมอในรูปแบบที่สวยงาม